จางซื่อจือ เปาบุ้นจิ้นราชวงศ์ฮั่น เมื่อเอ่ยถึงตุลาการอันเที่ยงตรงของจีน หลายคนย่อมคิดถึงเปาบุ้นจิ้นแห่งรัชสมัยราชวงศ์ซ่ง แต่หากย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกหลายร้อยปีในสมัยราชวงศ์ฮั่น ยังมีชายคนหนึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบแห่งความซื่อตรงทางกฎหมาย เขาคือจางซื่อจือ ขุนนางผู้กล้าทัดทานจักรพรรดิถือกฎหมายเหนืออำนาจราชวงศ์และกล้าตัดสินคดีที่เกี่ยวพันกับชนชั้นสูงอย่างไม่หวั่นเกรง ความเที่ยงตรงไม่เอนเอียงของเขาทำให้ชื่อของจางซื่อจือกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมในยุคที่อำนาจเหนือกฎหมายยังครอบงำทุกมิติของสังคม เรื่องราวชีวิตของเขาไม่เพียงเป็นภาพสะท้อนของความกล้าหาญทางศีลธรรม หากแต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญว่ากฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต้องเริ่มจากผู้บังคับใช้ที่กล้ายืนหยัดเพื่อความถูกต้องเหนือสิ่งอื่นใด เข้าสู่วงราชการ จางจี้มีชื่อรองว่าซื่อจือ เป็นชาวหนานหยาง เขาเกิดในครอบครัวที่มีฐานะพอสมควร ทั้งเขาและพี่ชายได้บริจาคเงินให้ราชสำนักจึงได้รับราชการเป็นหลาง หรือเจ้าหน้าที่ถวายงานใกล้ชิดในราชสำนักตั้งแต่วัยหนุ่ม แต่นับ10 ปีก็ไม่มีความก้าวหน้าเลย ยังคงไร้ชื่อเสียง เงินทองที่ลงทุนไปก็ไม่ก่อผล จนเขาเริ่มคิดจะลาออกกลับบ้าน แต่โชคชะตาก็พลิกผัน เมื่อหยวนอั้งขุนนางผู้มีสายตาเฉียบคมมองเห็นความรู้และคุณธรรมของจางซื่อจือ จึงทูลขอจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ให้แต่งตั้งจางซื่อจือเป็นเย่เจ๋อหรือเจ้าหน้าที่ถวายงานชั้นสูง ทำให้เขาได้เข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิและมีโอกาสแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายของรัฐเพิ่มมากขึ้น เมื่อจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้เห็นความคิดลุ่มลึกและวุฒิภาวะของเขา จึงแต่งตั้งให้จางซื่อจือเป็นเย่เจ๋อผูเสียหรือหัวหน้าของเจ้าหน้าที่ถวายงาน นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางราชการที่แท้จริงของเขา ตักเตือนจักรพรรดิในสวนหลวง ครั้งหนึ่งจางซื่อจือติดตามจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ไปยังอุทยานหลวงซ่างหลิน ฮั่นเหวินตี้สนใจเสือในกรงตัวหนึ่ง จึงทรงเรียกหัวหน้าผู้ควบคุมอุทยานมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเสือตัวนั้น แต่หัวหน้าอุทยานไม่สามารถตอบได้ ในขณะที่ผู้ดูแลกรงเสือกลับตอบคำถามลงรายละเอียดเล่าเรื่องเสือได้อย่างคล่องแคล่วเป็นคุ้งเป็นแคว จนฮ่องเต้รู้สึกพอใจและคิดจะเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหัวหน้าอุทยานแทน จางซื่อจือกลับเตือนจักรพรรดิว่าการยกย่องคนเพราะวาทศิลป์ดีแต่เพียงเท่านั้นจะนำไปสู่การยกย่องคนประเภทเดียวกันทั่วแผ่นดิน ความสามารถแท้จริงของขุนนางควรอยู่ที่คุณธรรมไม่ใช่การพูดคล่องแคล่ว เขายกตัวอย่างการล่มสลายของราชวงศ์ฉินที่อาศัยพวกนักกฎหมายโวหารดีแต่ไร้เมตตาจนกฎหมายกลายเป็นความโหดเหี้ยมและนำพาประเทศสู่หายนะ สุดท้ายจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้จึงล้มเลิก ความคิดที่จะเลื่อนชั้นผู้คุมกรงเสือ นี่เป็นครั้งแรกที่จางซื่อจือขัดพระราชหฤทัยแต่นั่นก็ทำให้จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ยิ่งชื่นชมในความเป็นคนซื่อสัตย์และกล้าหาญของเขา และทรงแต่งตั้งให้เป็นกงเชอลิ่งหรือเจ้ากรมราชรถหลวง เอาผิดรัชทายาทเมื่อจางซื่อจือดำรงตำแหน่งกงเชอลิ่งมีหน้าที่ดูแลระเบียบประตูพระราชวังด้วย ประตูชั้นนอกพระราชวังในสมัยราชวงศ์ฮั่นนั้นเรียกว่าประตูซือหม่า เพราะกำแพงทั้งสี่ด้านมีหัวหน้าฝ่ายซือหม่าคอยดูแลในสมัยจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้มีกฎว่าใครที่ผ่านเข้าออกประตูนี้ต้องลงจากรถม้าและเดินเท้าเข้าไป วันหนึ่ง องค์รัชทายาทหลิวฉีและเหลียงอ๋องหลิวอู่โอรสทั้งสองของจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้รีบมาเข้าเฝ้าโดยด่วนโดยลืมกฎที่ต้องลงจากหลังม้า จางซื่อจือจึงสั่งให้ทหารไปตามจับองค์ชายทั้งสองมาลงโทษแต่ไม่มีใครกล้าเขาจึงตามเข้าไปจนถึงหน้าพระพักตร์ของฮ่องเต้ฮั่นเหวินตี้ ฮ่องเต้งงเป็นอย่างมากถามจางซื่อจือว่าท่านมีธุระอะไร เขาจึงแจ้งว่าองค์ชายทั้งสองทำผิดกฎของประตูซือหม่า องค์ชายทั้งสองอ้างว่าต้องรีบมาพบพระองค์ทำให้ไม่สามารถลงจากรถ จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ทรงเห็นด้วยกับจางซื่อจือเพราะเห็นว่าองค์ชายทั้งสองไม่สมควรใช้อภิสิทธิ์ในการละเว้นข้อปฏิบัติที่บังคับใช้กับคนอื่น ทั้งสองจึงถูกลงโทษไปตามระเบียบที่ได้วางไว้ และจากเหตุการณ์นี้ไม่นานจางซื่อจือก็ได้เลื่อนยศเป็นจงต้าฟู่ ขุนนางระดับสูง บทสนทนากลางสุสาน ครั้งหนึ่งจางซื่อจือและหมู่ขุนนางได้ตามเสด็จ จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ไปยังสุสานปาหลิง ฮ่องเต้ฮั่นเหวินตี้ตรัสถามหมู่ขุนนางว่า หากข้าใช้ก้อนหินปิดผนึกโลงศพอย่างดี ในภายภาคหน้าจะมีใครมาเปิดได้หรือไม่ เหล่าขุนนางทั้งหลายยกมือสรรเสริญว่านี่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม มีเพียงจางซื่อจือที่ก้าวออกมาทัดทานว่า หากภายในโลงมีสิ่งที่ทำให้คนโลภแม้จะหล่อด้วยหินทั้งภูเขาก็เปิดได้ แต่หากภายในไม่มีสิ่งล่อตาล่อใจใด ต่อให้เป็นเพียงโลงไม้ธรรมดาก็ไม่จำเป็นต้องกังวล ฮ่องเต้ฮั่นเหวินตี้ได้ฟังแล้วก็ชื่นชมในแนวคิดเรียบง่ายตรงไปตรงมาของจางซื่อจือ จึงโปรดให้เลื่อนเขาเป็นถิงเว่ยหรือเสนาบดียุติธรรม และในกาลต่อมาฮ่องเต้ฮั่นเหวินตี้ก็มีรับสั่งว่าหากพระองค์สิ้นไปแล้วก็ให้ฝังพระศพอย่างเรียบง่ายตามแนวคิดที่จางซื่อจือได้เคยเสนอเอาไว้นี้ กรณีขัดขวางขบวนเสด็จ ในคราวหนึ่งที่สะพานเว่ยเฉียว ทหารองครักษ์จับกุมตัวชายชราตาบอดท่าทางไร้พิษสงคนหนึ่งมามอบให้จางซื่อจือพิจารณาคดี ฐานปองร้ายฮ่องเต้ จางซื่อจือจึงเปิดการไต่สวนกรณีนี้ เมื่อไต่สวนแล้วพบว่าขณะที่องครักษ์เคลียร์ทางเสด็จข้ามสะพานเว่ยเฉียวนั้น ชายชราตาบอดหนีไม่พ้น จึงลงไปหลบที่ขอบตลิ่งใต้สะพาน เมื่อขบวนนำผ่านไปแล้ว ก็สำคัญผิดคิดว่าทั้งขบวนได้ผ่านไป จึงเดินขึ้นมาปะเข้ากับขบวนรถม้าที่ประทับพอดี ทำให้ม้าที่เทียมรถอยู่ตกใจ ชายชราถูกทหารองครักษ์จับกุมตัวมาส่งฟ้องทันที จางซื่อจือพิจารณาแล้วเห็นว่าเขาไม่มีโทษฐานวางแผนปองร้าย จึงให้ปรับเงินจำนวนหนึ่งตามอัตราโทษปะทะขบวนเสด็จเท่านั้น ฮั่นเหวินตี้ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่จางซื่อจือตัดสินโทษแค่ปรับเงิน แต่จางซื่อจือยืนกรานว่าในกฎหมายกำหนดโทษสำหรับฐานความผิดนี้ไว้แค่นั้น จะยัดเยียดให้ผิดมากกว่านี้หรือจะลงโทษให้หนักมากกว่านี้ก็คงไม่ได้ เขาได้กล่าวอมตะวาจาที่ต่อมาเป็นหลักคิดทางกฎหมายที่สำคัญของจีนว่า กฎหมายคือสิ่งที่จักรพรรดิและประชาชนต้องร่วมกันปฏิบัติ หากกฎหมายเขียนไว้เพียงเท่านี้ ข้าจะเพิ่มตามอารมณ์ของพระองค์ได้อย่างไร หากเสนาบดีฝ่ายยุติธรรมยังเอนไปตามอารมณ์ของจักรพรรดิ แผ่นดินจะเชื่อมั่นในกฎหมายได้อย่างไร เมื่อเจอจางซื่อจือยืนกรานเช่นนี้ จักรพรรดิฮั่นเหวินตี้จึงได้สติ ขอโทษที่อารมณ์โกรธครอบงำ ยอมรับในคำตัดสินของตุลาการจาง ชาวเมืองทั้งหลายจึงพากันชื่นชมแซ่ซ้องสรรเสริญจางซื่อจือมากยิ่งขึ้น ผูกเชือกรองเท้ากลางงานเลี้ยง จางซื่อจือแม้จะซื่อตรงแต่ก็มีคนไม่ชอบหน้าเขาจำนวนไม่น้อย ในงานเลี้ยงครั้งหนึ่ง ผู้เฒ่าอินซือหวังจงใจให้จางซื่อจือผูกเชือกรองเท้าของตนต่อหน้าคนทั้งหลาย ผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าตาเฒ่าคนนี้ไม่มีมารยาท แต่จางซื่อจือก็ยอมผูกให้ ครั้นออกจากงานเลี้ยง ผู้เฒ่าอินซือหวังได้มากล่าวกับจางซื่อจือเป็นการส่วนตัวว่า เหตุการณ์นั้นเขาจงใจทำขึ้น เพื่อขับเน้นความดีของตุลาการจางให้ปรากฏต่อสาธารณชน เพราะจางซื่อจือนั้นมีคนไม่พอใจอยู่มาก แต่จากเหตุการณ์นี้ เห็นว่าแม้จะมีคนไม่พอใจก็คงยากจะลงมือ คัดค้านเพิ่มโทษ วันดีคืนดีในนครหลวงฉางอาน เกิดคดีใหญ่อุกฉกรรจ์ขึ้นมากรณีหนึ่ง คือการขโมยกำไลหยกจากสุสานฮั่นเกาจู่ ปฐมจักรพรรดิราชวงศ์ฮั่น เรื่องนี้ทราบเข้าถึงหูของจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้ก็โกรธควันออกหู เพราะจางซื่อจือวินิจฉัยโทษให้ประหารชีวิตผู้ต้องหาในคดีนี้ แต่ฮั่นเหวินตี้ต้องการมากกว่านั้น ฮ่องเต้เห็นสมควรให้ประหาร7ชั่วโคตรบุคคลในบ้านของขโมยมือดีคนนี้ด้วย จางซื่อจือจึงทูลว่า สำหรับความผิดนี้ โทษตายนี้กำหนดไว้เป็นอัตราโทษสูงสุดแล้ว ไม่อาจเพิ่มโทษประหารคนในครอบครัวผู้ต้องหาทั้ง7ชั่วโคตรได้ หากพระองค์ยังทรงยืนกรานจะลงโทษหนักขนาดนั้นให้ได้ ข้าก็ขอลาออกจากตำแหน่ง พร้อมถอดเซี่ยจือกวน หรือหมวกประจำตำแหน่งตุลาการออกส่งคืนให้ฮั่นเหวินตี้ เซี่ยจือกวน ตั้งมาจากชื่อของเซี่ยจือ สัตว์ในตำนานสัญลักษณ์ประจำกรมอาญาความยุติธรรมและกฎหมาย เล่ากันว่าสัตว์วิเศษชนิดนี้มีลักษณะคล้ายแพะ บ้างก็ว่าคล้ายวัว บ้างก็ว่าคล้ายมังกรก็มี มีเขาเดียว ถ้าใครต่อสู้กัน มันจะเข้าไปขวิดคนที่เป็นฝ่ายผิด หรือถ้าใครโต้เถียงกัน มันก็จะเข้าไปกัดฝ่ายคนผิดเช่นกัน เซี่ยจือกวานจึงเป็นเครื่องประดับศีรษะสำคัญของขุนนางฝ่ายตุลาการในสมัยนั้น ฮ่องเต้ฮั่นเหวินตี้เมื่อใจร่มลง พิจารณาตามคำของเสนาบดียุติธรรมคนนี้ ก็ได้เห็นแจ้งในฉับพลัน เข้ามาประคองจางซื่อจือและกล่าวว่า ท่านได้พิจารณารอบคอบแล้ว เซี่ยจือกวานนี้ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าท่านอีกแล้ว ผลัดแผ่นดินสิ้นชีพสงบ ครั้นจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้สิ้นพระชนม์ รัชทายาทหลิวฉี่ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิฮั่นจิงตี้ จางซื่อจือรู้สึกหวาดกลัวเพราะเคยกล่าวโทษพระองค์ในอดีต จึงคิดจะลาพักรักษาตัว แต่ก็กลัวถูกมองว่าไม่จงรักภักดี ในที่สุดเขาจึงตัดสินใจเข้าเฝ้าเพื่อขออภัยโทษด้วยตนเอง ซึ่งฮ่องเต้ฮั่นจิงตี้ก็ไม่ได้ถือโทษ และแต่งตั้งจางซื่อจือให้เป็นเซี่ยงกั๋วหรือสมุหนายกแคว้นหวยหนาน ช่วยหวยหนานอ๋องปกครองบ้านเมือง จนกระทั่งล้มป่วยและเสียชีวิตลงอย่างสงบ โดยไม่มีบันทึกว่าถูกกลั่นแกล้งหรือได้รับโทษแต่ประการใด หลักนิติธรรมของจางซื่อจือ จางซื่อจือเชื่อว่ากฎหมายไม่ใช่ของจักรพรรดิแต่เพียงผู้เดียว แต่เป็นกฎเกณฑ์ที่ทั้งแผ่นดินต้องยึดถือร่วมกัน แนวคิดนี้ล้ำหน้าอย่างมากในสังคมศักดินาที่กฎหมายคือพระราชประสงค์ของผู้ปกครองแต่เพียงผู้เดียว จางซื่อจือย้ำเสมอว่ากฎหมายเป็นของจักรพรรดิเช่นเดียวกับประชาชนทั้งแผ่นดิน และกฎหมายไม่ลำเอียงต่อผู้สูงศักดิ์ การลงโทษไม่มีแบ่งชนชั้น ต่อให้รัชทายาททำผิดโทษก็เท่าสามัญชน ในกรณีขัดขวางขบวนเสด็จ จางซื่อจือเสนอความคิดสำคัญว่า เมื่อเรื่องเข้าสู่มือเจ้าพนักงานยุติธรรมสูงสุดแล้ว ต้องตัดสินตามกฎหมาย ไม่ใช่ตามพระประสงค์ของจักรพรรดิ ท่าทีนี้แสดงให้เห็นว่าความคิดของเขาเดินหน้าไกลกว่าผู้คนในยุคนั้น ในการปกป้องความเป็นอิสระของฝ่ายตุลาการ แม้จะยึดถือกฎหมายอย่างเคร่งครัด แต่จางซื่อจือก็เน้นลงโทษตามกฎหมายอย่างเป็นระบบ อย่างระมัดระวังและรัดกุม ไม่เบาในที่ควรหนัก ไม่หนักเกินความผิดที่ควรได้รับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาไม่เพิ่มโทษให้แก่ประชาชนสามัญ ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง สอดคล้องกับหลักการที่ว่า ปล่อยคนผิดหนึ่งคนยังดีกว่าประหารผู้บริสุทธิ์หนึ่งคน จางซื่อจือมีทั้งความกล้าหาญในการบังคับใช้กฎหมายอย่างหนักแน่น มีปัญญาในการบริหาร มีสายตาเฉียบคมและเต็มไปด้วยความคิดอันถูกต้อง ทำให้ประชาชนรู้สึกไว้วางใจและใกล้ชิด เขาจึงถูกยกย่องให้เป็นข้าราชการผู้มีคุณธรรมในอุดมคติ แผ่นดินยุคฮั่นเหวินตี้เป็นยุคที่สงบร่มเย็นยุคหนึ่ง นั่นเพราะฮ่องเต้ให้อำนาจขุนนางแล้ว ยังให้ความไว้วางใจให้สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถ จางซื่อจือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องธำรงความสงบของบ้านเมือง ไม่ละเลยหน้าที่และไม่ใช้อำนาจเกินขอบเขต ความสงบสุขทั้งปวงจึงตกอยู่แก่ประชาชน นับเป็นยุคทองที่หาได้ยากยิ่งในประวัติศาสตร์จีน